พญาฉัททันต์ พญาฉัททันต์เป็นพญาช้าง และเป็นใหญ่กว่าช้างทั้งหลายในป่าหิมพานต์ พญาฉัททันต์มีเมียช้างสี่นาง ชื่อ สุภัตตา แก้วสุภัตตา เกศสุภัตตา และจุลภัตตา ปกครองบริวารจำนวนหนึ่งแสนด้วยความยุติธรรม มีเมตตากรุณารักษาศีล และสร้างบุญบารมีอยู่เป็นนิจ กระทั่งวันหนึ่ง พญาฉัททันต์พาเมียและบริวารออกหากินตามปกติ ได้ใช้งวงหักกิ่งมะเดื่อที่มีลูกสุกแดงน่ากิน ให้แก่เมียทุกตัว กิ่งสุดท้ายหักให้แก่นางช้างจุลภัตตา ซึ่งมีรังมดแดงอยู่ด้วย แต่พญาฉัททันต์ไม่รู้ มดแดงจึงกัดนางช้างจุลภัตตา นางโกรธพญาฉัททันต์ และเข้าใจว่าพญาฉัททันต์ลำเอียง รักเมียอื่นมากกว่า แม้ว่าพญาฉัททันต์จะขอโทษนาง แต่นางช้างจุลภัตตาก็ไม่ยอมให้อภัย ถึงขนาดกล่าวคำอาฆาตจองเวรว่า จะตามล้างผลาญพญาฉัททันต์ทุกชาติ และท้ายที่สุดนางช้างจุลภัตตาก็กั้นใจตาย เมื่อนางช้างจุลภัตตาตายแล้ว ก็ไปเกิดเป็นพระธิดาของพระเจ้าพรหมทัต ชื่อจุลภัตตา เมื่อพระธิดาอายุได้สิบห้าปี นางนิมิตฝันไปว่า ได้นอนบนแท่นงาที่สวยงามดังแท่นแก้วของพระอินทร์ เมื่อนางตื่นขึ้นมาจึงไปเล่าให้พระบิดาฟัง พระเจ้าพรหมทัตจึงให้เสนาอำมาตย์หางาช้างเพื่อทำแท่นบรรทมให้แก่พระธิดา พวกพรานป่าจึงเล่าให้ฟังว่า ไม่เคยเห็นงาช้างที่ใหญ่โตจะทำแท่นบรรทมได้ นอกจากงาช้างของพญาฉัททันต์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์เท่านั้น ดังนั้นพระเจ้าพรหมทัตจึงให้พรานผู้หนึ่งชื่อ โสอุดร ไปนำงาช้างของพญาฉัททันต์มาเพื่อทำแท่นบรรทมให้แก่พระธิดา พรานโสอุดรจึงนำเครื่องมือในการฆ่าพญาฉัททันต์ ออกเดินทางติดตามหาพญาช้างฉัททันต์ในป่าหิมพานต์ พานโสอุดรตามพญาฉัททันต์ไปจนถึงที่พัก เมื่อพญาฉัททันต์พักผ่อนจะอยู่ตรงกลาง ห้อมล้อมด้วยเมียและบริวารเป็นชั้นๆ เพื่อป้องกันอันตรายให้พญาฉัททันต์ เมื่อพญาฉัททันต์ออกไปหากินพร้อมด้วยเมียและบริวาร พานโสอุดรก็ขุดหลุมในที่ที่เป็นที่นอนพักผ่อนของพญาฉัททันต์ แล้วเอาไม้กระดานปิดหลุม เอาหญ้าคลุมไว้ พานโสอุดรห่มผ้าเหลืองลงไปคอยในหลุมเพื่อใช้ปืนยิงพญาฉัททันต์ คืนนั้นพญาฉัททันต์นอนหลับนิมิตฝันไปว่า ไฟไหม้ป่าหิมพานต์ และตนถูกไฟไหม้ตาย ต่อรุ่งเช้า พญาฉัททันต์ทราบว่าตัวเองมีพรานคอยตามฆ่า จึงให้เมียและบริวารออกหากิน ส่วนตนพักผ่อนในที่พัก พานโสอุดรได้โอกาส จึงใช้ปืนหน้าไม้ยิงพญาฉัททันต์ ครั้นพญาฉัททันต์ต้องปืนหน้าไม้ของพานโสอุดร เหล่าบริวารทั้งหลายทราบความก็ส่งเสียงร้องเรียกกันแล้วก็รีบกลับมาเฝ้าพญาฉัททันต์อย่างที่พัก ฝ่ายพญาฉัททันต์ล่วงรู้ว่า พานโสอุดรอยู่ใต้ที่นอนที่พักผ่อน จึงยืนค่อมปากหลุมไว้ เกรงว่าช้างทั้งหลายจะทำอันตรายพานโสอุดร จะเป็นเวรกรรมกันต่อไป เมื่อพวกบริวารและเมียออกเที่ยวตามหาผู้ที่ยิงหน้าไม้ใส่พญาฉัททันต์ พญาฉัททันต์จึงใช้งวงฉุดพานโสอุดรขึ้นมา เพื่อซักถามเหตุที่พานทำร้ายตน พานโสอุดรเล่าความจริงให้ฟัง พญาฉัททันต์จึงรู้ว่านางจุลภัตตาต้องการงาเพื่อแก้แค้นตน จึงเล่าความหลังเมื่อครั้งนางจุลภัตตาเกิดเป็นเมียของตนให้พานโสอุดรฟัง พานโสอุดรจึงจะลาพญาฉัททันต์โดยไม่เอางาไป แต่พญาฉัททันต์ขอให้เอางาไปให้แก่นางจุลภัตตาด้วย เมื่อพญาฉัททันต์ให้งาช้างเป็นทานแก่พานโสอุดรแล้ว บรรดาช้างทั้งหลายก็กลับมาเฝ้าพญาฉัททันต์ พญาฉัททันต์จึงเล่าความจริงว่านางจุลภัตตาผูกเวร ได้ให้พรานป่ามาฆ่าตนเพื่อเอางา และขอให้บริวารทั้งหลายอย่าตามไปฆ่าพานโสอุดร เพราะนี่เป็นเวรกรรมของตนเอง เมื่อพญาฉัททันต์ตายแล้ว บรรดาช้างทั้งหลายก็ช่วยกันปลงศพพญาฉัททันต์ พานโสอุดรได้นำงาช้างมาถวายพระเจ้าพรหมทัต ก็ได้เล่าความจริงให้นางจุลภัตตาทราบ ทันใดนั้นเทพยดาจึงเข้าดลใจ ให้นางจุลภัตตาลำลึกถึงความหลังในครั้งอดีตได้ นางจึงร้องไห้คร่ำครวญถึงพญาฉัททันต์ด้วยความสำนึกผิด และกั้นใจตายในที่สุด ส่วนพญาฉัททันต์เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ ในชาติต่อๆมาก็บำเพ็ญบุญบารมีนานับประการ กระทั่งได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลต่อไป ขอขอบคุณเนื้อหาและภาพประกอบจากหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เล่มสอง พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม กระทรวงศึกษาธิการ และภาพประกอบเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ Google นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ